คนหากวันนี้เราไม่ได้เจอของดีร่วมด้วยนะคะ สิ่งที่ทรมานที่สุดเลยค่ะ คือการเจ็บปวดและ เดินไม่ได้ค่ะทุกคนใช้ชีวิตไม่ได้ทรมานที่สุดเลยโดยเฉพาะเรื่องของกระดูกค่ะ วันนี้อ้อนกำลังจะมาบอกทุกคนค่ะว่าใครก็ตามค่ะที่วันนี้นะคะนะคนในบ้านกำลังทรมานอยู่ ลุกเดินเจ็บอ่อนๆแอดๆข้อต่อหัวเข่าทุกข้อ ทั้งหมดที่เกี่ยวกับกระดูกนะเสาหลักของสุขภาพเลยเป็นเรื่องของภายในแล้วบอกเลยว่ามันหาตัวที่ที่เรียกว่าของดีอะคือยากมากแต่วันนี้ค่ะอ้อนกำลังพูดถึงยูนิออยและยูโปรเฟกค่ะสองตัวนี้เท่านั้นจอดเลยนะคะ และวันนี้อ้อนกำลังนั่งอยู่กับพี่นิดนะคะ ซึ่งพี่นิดค่ะเป็นหลักฐานอีกหนึ่งหลักฐานค่ะ ที่วันนี้เจอเจ้าตัวยูนิออยกับยูโปรเฟกไปคือจบเลยค่ะ ก่อนหน้านี้พี่นิดเป็นหนักมากแล้วรักษาค่อนข้างนานเป็นรายปีเลย และเสียเงินไปเยอะมากและไม่หายค่ะ เป็นอะไรคะก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ตอนแรกมันเป็นเนี่ยปวดต้นคอแล้วมันร้าวลงสะบักแล้ว
ปวดต้นคอแล้วลงสะบัก
ร้าวสะบักแล้วก็ปวดหัวมากกินยาก็ไม่หาย
อ่ะหมอบอกเป็นอะไร
คุณหมอบอกว่าเป็น หมอนรองกระดูกคอเสื่อม
หมอนรองกระดูกคอเสื่อมทุกคน
ทรมานมาก
ไม่ได้ไม่ได้ประเด็นคือมันไม่ได้เจ็บแค่คอมันร้าวเลย
ไม่ได้เจ็บมันร้าวแล้วร้าวลงแขน
อ่า
ร้าวลงแขนแขนชาด้วยค่ะ
ร้าวลงแขนเลย แขนชาเลยร้าวลงแขนชาเลย
แขนชา ทรมานมากกลางคืนนอนไม่ได้มันปวดแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ยมันปวดแบบทรมาน
อื มนึกถึงแม่ตัวเอง แม่อ้อนเคยเป็น
ใช่ นั่นแหละทรมานมากเลยค่ะ
แม่เคยเป็น นะคะทรมานมาก และสุดท้ายรักษาหมอยังไง
หมอคุณหมอก็ให้ยาบอกว่าปลายประสาทอักเสบให้ยาแบบเหมือนยาคลายเส้นยาแก้ปวดมา
อ่า หายไหม
มาดม ไม่หายค่ะ ยาแก้ปวดหัวก็ไม่หาย
อืม
ทีนี้ทำยังไง
อืม
แบบทรมานมากนอนก็นอนไม่ได้นึกว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเปล่า
อ่ะ เออ จริงๆมันใกล้เคียงกันนะคะ
ใช่
อ่านี้ค่ะ พอมาเจอยูนิออยยูโปรเฟกแล้วพี่นิด
พอมาเจอยูนิออยยูโปรเฟก
อ่ะพอกินเข้าไปปุ๊บนี่พี่นิดรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกกินไปอาทิตย์แรกรู้สึกเบาปวดหัวจริงๆเบาปวดกับโอ้ยสมองโล่งมากเลย
อ๋อเหรอ อ่า
พอกินไปจะหมดกระปุก
ค่ะ
แขนหายเหมือนโล่งทั้งตัวเลย
อ๋อ เหรอ
เอ๊ะ จะหยุดกินดีไหม นึกในใจนะเพราะว่าเออไม่หยุดดีกว่ากินต่อนี่กินชุดที่สองแล้วค่ะเนี่ยกินกระปุกสองกระปุกเนี่ยยูนิออยกับยูโปรเฟก
อ่า อ่า มันคือเนี่ยที่อันบอกว่ามีเงินอย่างเดียวแต่ไม่ได้เจอโอกาสดีๆไม่ได้เจอของดีนะ
แบบว่าตอนนี้หลับสบายมากเลย
นะคะโอเควันนี้ค่ะใครคะที่วันนี้นะคะคนในบ้านทรมานนะ
ค่ะ ทรมานจริงค่ะ
บอกเลยว่าแล้วราคาจับต้องได้ที่สุดราคาจับต้องได้ที่สุดใครสนใจอยากลองและบอกเลยว่าอยากจะหายเป็นปลิดทิ้งนักวันนี้พี่นิดหายแล้วนะคะอยากจะหายเป็นปลิดทิ้งนะคะทักหาพวกเราได้เลยค่ะว่ามัน detail มันคืออะไรยังไงนะคะอ้อนบอกเลยค่ะการันตีเลยค่ะเป็นอีกสองตัวที่อ้อนก็ได้ผลและคนในครอบครัวอ้อนได้ผลด้วยค่ะทักมาคุยพวกเราค่ะ